Tell me what you really like. Baby, I could take my time. We don't ever have to fight. Just take it step by step. I can see it in your eyes, 'cause they never tell me lies. I can feel that body shake and the heat between your legs. You've been scared of love and what it did to you. You don't have to run, I know what you've been through. Just a simple touch and it can set you free. We don't have to rush when you're alone with me.
น้อง
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องนางเอกคนสวยจากทางช่องเจ็ดสีนั่นเองครับ
ตอนนี้นะคะเราชาว Mellow Me นะคะก็อยู่ที่งานงานหนึ่งค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่างานนี้โอ้โหใครได้มานี่สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคนนะคะ ชื่องานว่า Daradaliy นะคะ The Great Award ครั้งที่ 6 ค่ะแล้วอ่ะวันนี้ถามนิดนึงมาร่วมงานที่ Daradaliy รู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆเรารู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะก็
ค่ะ
งานนี้ได้มีศิลปินเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็แบบรู้สึกดีใจมากที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยมางานยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
Waiting on this touch. You don't
เบลล่า Mellow Me นะคะ สายลูกทุ่งนะคะ
make it right. You just gotta let me try to
เป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานของ daradaliy ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมชุดกันนานมาก แค่ชุดนี้ก็นึกนู้นถึงสไตล์เราสอง
ให้ดูชุดนิดนึงว่าอลังการขนาดไหนค่ะ เออ แต่ละคนนี่
Touch and it can set you free.
ร่วมงาน
ก็วันนี้ก็ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ แทนทุกคนในค่ายเลยก็วันนี้ก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน daradaliy นะคะ ร่วมกับคุณแม่เป็นไทยนะคะ ที่ผันตัวมาเป็น CEO ของค่ายเรา แล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ศิลปินทุกคนด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ
Feel it coming.
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มางานนี้กันนะคะส่วนผลงานของเก้านะคะ ก็จะออกในไม่ช้านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ว่าจะเต้นออกมายังไงก็คอยดูแล้วกันนะ
น้องคนนี้บ้างดีกว่าน้องบอลลูนนะคะ น้องบอลลูนวันนี้มาในชุดธีมสีออก เป็นเรียบหรู
ใช่แล้ว
เรียบหรูนะคะวันนี้
ค่ะ เพราะว่าบอลลูนนะคะ ก็จะมีซิงเกิลออกในไม่ช้าเหมือนกันค่ะ
เย
ก็เป็นลูกทุ่งดราม่า
้ ลูกทุ่งดราม่านะคะถ้าใครที่อกหักอกหักนี่ต้องมาฟังเพลงของน้องบอลลูนจะยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ก็ต้องรอดูค่ะ
Touch and it can set you free. We don't have to rush when you're alone with me. I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming.
I feel it coming, babe. I know what you feel. I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming. I feel it coming. I feel it coming, babe. What you say? I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming. I feel it coming, babe. What you say? I feel it coming.